ไม้มาอะไรกันครับมา
ไปกันลูก น้องน้อยไปค่ะ
อ้าวคุณหมอจะไปไหนกันคะ
ดูนกดำน้ำดูปลาดูผีเสื้อดูเห็ดดู กล้วยไม้ดูโฮย่าดูหมาลิงดูหิ่งห้อยดูยอดดอยกินส้มตำเดินอ่างกาดูกวางผาดูพญาเสือโคร่งกินข้าวลุงแดงปั่นจักรยานดูแมงปอดูแม่คะนิ้งเล่นน้ำตกกินมาม่าจิบกาแฟแห่ลูกสาว นอนดูดาวเล่าเรื่องผีชมดอกไม้ไหว้พระธาตุสูดอากาศปาดดอยอินกินสตรอเบอรี่ชมกุหลาบพันปีพายเรือขุนวางกางเต็นท์นอนไม่ถ่ายนกขอนหนอนเราไม่ใช้รอนกอัญชันสวรรค์ดอยอินเช็คอินแล้วนะจะดึง
ไปก่อนนะประหลาด บ๊ายบายประหลาดลูก
บายบาย บาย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  ไปกัน
เยอะนะ
ก็ขอเชิญชวนนักดูนกทุกคนนะครับมาช่วยกันนะครับคนละไม้คนละมือ ช่วยกันมาสำรวจนกที่ดอยอินทนนท์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่าทอดทิ้งดอยอินนะครับ Stand by me
And darling, darling, stand by me. Oh, stand.
มาเล่นกับหนูเยอะๆนะคะ